เอ่อกรกฎนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีความกังวล ขอให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็เยียวยาความรู้สึกแย่แล้วก็ไม่ดีแล้วก็ความกังวลนะคะ อ่า ตอนนี้อาจจะต้องไม่เก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึง ไม่ไปไหน แล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองงดโซเชียลบ้างนะคะ อ่า social detox บ้างนะคะ อ่า แล้วก็นางฟ้าประจำตัวอยากบอกว่า เป็น Empress นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเหมาะกับการออกแบบคุณอยากทำอะไรอย่าเพิ่งทำนะคะ แต่ให้ออกแบบให้เขียนลงไปในกระดาษ แล้วก็สื่อสารกับตัวเอง ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดสำหรับคนโสดก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณไต่อยู่บนเส้นด้ายนะคะ You got the power คุณแบบเอ้ยฉันต้องต้องทำยังไงให้เขารักฉัน หรือฉันจะทำยังไงฉันถึงจะแบบออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ You got the power คุณมีคุณมีแรงดึงดูด โดยไม่ต้องพยายามนะคะ คุณมีปีกอยู่แล้วแต่คุณไปไต่บนเส้นด้ายนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น you got the power you มีความสามารถของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องโฟกัสเรื่องการทำมาหากินเนาะไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปอะค่ะ คุณก็คุณดูแลเขาเขาก็จะดูแลคุณกลับ คุณอยากได้อะไรคุณก็ทำแบบนั้น แล้วคู่รักของคุณน่ะก็จะดีกับคุณเอง คุณอยากให้เขาแบบเอาใจคุณคุณก็ต้องดีกับเขา ไม่ใช่อยากให้เขาเอาใจแล้วพูดแดกดันกันแน่กันแหน่เขาแบบเนี้ยมันก็คงไม่ได้สมหวังเรื่องความรักเนาะ <laughs> โอเค บทสวดคือโอมมณิปะเมฮงนะคะ อันนี้เป็นไพ่ demo โอมมณิปะเมฮงนะคะ ก็จะช่วยทำให้คนกรกฎมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ